คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาด
เปิดเรื่องเล่า
Slimming Plus Plus ความสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสองสาวเล่าเรื่องอีอี
สองสาวเล่าเรื่องอีอี
พร้อมค่ะ
พร้อมมากเลยคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะห้าโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งนะคะ ถ้าเปิดช่องนี้มาพร้อมไม่พร้อมก็ต้องฟังเราเมาท์มอยเรื่องราวนำการบันเทิงนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
ทาง Acts Channel สดทุกวัน rerun เที่ยงคืนค่ะ
ปะไปหุ่นดีกันนะคะคุณพี่
มาเลย
ใครรูปร่างไม่กระชับ ไม่สมส่วนผิวพรรณไม่สดใส Slimming Plus นะคะคุณผู้ชม สถาบันดูแลรูปร่างและผิวพรรณครบวงจรด้วยนวัตกรรมเครื่องมือที่ทันสมัยจากฝรั่งเศส มีผู้เชี่ยวชาญออกแบบเมนูในโปรแกรมที่ให้ผลสูงที่สุด และก็จะมีเป็นสปา เป็นการนวดเอกลักษณ์เฉพาะของ Slimming Plus นวดแล้วมันจะกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต แล้วก็จะผ่อนคลายเป็นที่สุด
มันสบายมาก และเฉพาะแฟนรายการสองสาวเล่าเรื่องนะคะ
อืม
คุณบอกเขาไปค่ะว่ามาจากรายการสองสาวเล่าเรื่อง
ค่ะ
คุณจะได้สิทธิ์ทดลองฟรีนะคะ Treatment Body Whitening
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวที่อ่อนโยนนะคะ ดูดซับสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนผิวของเราช่วยปรับสีผิวให้สว่างด้วย
ค่ะ
และช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวของเราเรียบเนียนขึ้น สิบ ท่านแรกต่อวันต่อสาขาเท่านั้น เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สลิมมิ่งพลัสไทย ดอท คอม ขึ้นให้แล้วค่ะจอค่ะ
ค่ะ มาเรียบร้อยนะคะคุณพี่ปา
เดี๋ยวเรากลับมาค่ะคุณผู้ชม
เหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง